โอเคครับวันนี้ผมจะมาสอนหาดาบที่ว่า
เออใช่ใช่ไป
Tushita นะครับ
ไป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 
ขั้นแรกคือให้ไปหาถ้วย
ไปแล้วก็ ช่วยจากกล่องหรือว่าบอสบอสตรงนี้นี่มามา นี่คือมันมันจะมีเวลาเกิดตรงนี้ เนี่ยอันนี้
ครับ
disable แล้วก็กดอีกรอบหนึ่งอ่ะมันจะบอกว่ามันเกิดตรงไหนอ่ะ
เรา quest ไปฆ่าบอสตัวนี้คือก็มันโอกาสจะ
นี่นี่ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์มาดูก่อนนี่นี่นี่มันจะบอกว่าเกิดตรงไหนอ่ะ
drop
เนี่ยด้านล่างอ่ะไอ้ด้านหลังอ่ะ
นี่ครับ
he was last seen the nerd green tree ก็คือเกาะต้นไม้อ่ะ คือมันมันจะสุ่มตามเกาะนั้นเลยเราไปหาแล้วก็ไปตีให้ drop ถ้วยหรือว่าหาจากกล่องก็ได้มันจะสุ่มเกิด แล้วก็มาเสกตรงนี้นี่มาเสกตรงนี้ เสกปุ๊บมันเราไม่ต้อง
เสร็จนี้เสร็จ เราไม่ต้องตีมันนะครับ
เราไม่ต้องตีบอสเราเรา ให้ให้มันทิ้งอยู่งั้นอะอย่าให้บอสตาย แล้วก็ warp warp มา warp มาตรงนี้ มา แล้วก็มาที่น้ำตกด้านหลัง มามาตามมา ปึ๊บแล้วก็ เอาเฮ้ยเขาไม่ได้
นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้
นี่
โอ้โห
พังประตูได้ปะอ่าเซิร์ฟนี่มัน bug พังประตูพังประตูไม่ได้ปกติมันพังได้
แบบละ
ก็โซเข้ามาแล้วก็ไม่ต้องสนพวกนี้
ไปนึงไปนึงไปนึงโซโซคูดาว
โอ้ไอ้แบงค์
คิวดิ
เดี๋ยวกัน
โซคูดาวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูตีพวกนี้รอ
โอเค
มาขึ้นมาบนนี้
เราไม่สนใจพวกนี้นะครับอ่าเราขึ้นมาตรงนี้
มาบนนี้เลย อ้าวประตูมันปิด
โอเคตรงนี้ประตูปิด
มันมันจะมีมันจะมีตอนปิดเปิดอะ บอกเขาเนี่ยแต่เขาไม่รู้
โอเคเข้าไปข้างในครับมันจะมีประตูทางลับมันจะมีประตูสีขาวเปิดไปอยู่
มันจะ
แล้วมันจะพาเราว้าไปสักที่นะครับเปิดไปพาไปดิ
ต้องเวลสองพันด้วยนะ ตั้งเวลสองพันด้วยนะบอกด้วยดิ
โอเคมันก็บอกไปแล้ว ต้องเวลสองพัน
ใช่เวลสองพัน
เวลแม็กนะครับ
แล้วก็มา ขึ้นมาได้ยัง
โอเคโอเคมันจะเข้ามาด้านนี้นะครับให้ตรงไป
ยังยัง อ้าวเข้าได้แล้วเหรอ
ใช่ตรงนี้ถ้าเสกบอสมันจะเป็นสีขาว แล้วมันจะพาเราไปสัก
ใช่มันจะเป็นสีขาว
มันจะพาเราไปเกาะนี้
นี่นี่มันจะพามันจะพาไปตรงนี้ ปุ๊บให้มันจะมีเวลาห้านาทีให้เรามาตรงนี้ตามมาเลย
โอเค มันจะมันจะได้คบเพลิงที่ชื่อว่า Holy Torch นะครับให้เรามาวางอ่าตรง
เพลิงสีขาว
ตรงนี้
แล้วก็เราเราเรามาจุดมาจุดให้ติดนะให้ให้ติดไฟด้วยนะเดี๋ยวมันไม่ได้นี่จุดนี้จุดหนึ่ง
อันนี้จุดหนึ่งนะครับ
แล้วก็มามาทางนี้เลยนี่อยู่ตรงนี้ จุดสอง มาเร็วนี่จุดสอง
ตรงนี้คือจุดสองนะครับ
แล้วก็มาจุดสามกระโดดมาทางนี้เลย นี่กระโดดมา
ใจเย็นคนใช้ผลพาหน่อยวัยรุ่น
โอเคขอโทษ ตามมา นี่แล้วก็มันจะมีต้นไม้สูงๆอ่ะที่ที่มันติดกับต้นไม้อ่ะ
ครับ จำไว้มันจะมีมาสามหลัง นี่ไม่มีมาสามหลัง
ใช่นี่สูง
ให้เข้ามาตรงนี้อันนี้คือจุดที่สาม
ๆแล้วก็อันนี้จุดแล้วก็จุดที่สี่ก็คือ ว่ามาที่แมนชั่นตรงนี้
โอเควางไปที่แมนชั่นแล้วก็ไปข้างหลังครับ
เดี๋ยว ใช่ไปข้างหลัง ไปข้างหลังทางทางซ้ายนั่นแหละ
นี่คือจุดที่สี่
จุดที่สี่แล้วก็จุดที่ห้าอยู่ตรงนี้
จุดที่ห้า ไกลมากเลยจุดห้า
ใช่ใกล้สุดมันมีเวลาแค่ห้านาทีนะครับอย่าลืม
อย่าลืม
แนะนำให้ใช้ผลประตู คนอื่นไม่น่ารอด
ผลประตูมีมีผลประตูด้วยก็ดีครับ
ใช่นี่นี่
นี่จุดที่ห้า
จุดที่ห้าแล้วก็มันมันจะเขียนอะไรสักอย่างนี่แหละ
ใช้เสร็จแล้วมันจะพาเราไป แล้วมันเราเราก็ไปตีบอสได้ครับ
ใช่ ใช่ไปตีบอสถ้าบอสไม่เกิดก็ไปตีเซิร์ฟอื่นบอสมันอยู่ตรงนี้ แบงค์เดินตามกูมาดิเชี่ยไปทางนั้นไหม
นี่ไง ทางนี้
ทางนั้นเหรอ
เชื่อกูดิ
โอเคทางนั้นก็ทางนั้นวะ
มาทางนี้ครับมันจะมี อ่าเสาตรงนี้
เสาที่ใส่คบเพลิงอะ
แล้วมันก็จะมีประตูตรงนี้นะครับอ่าโอเค
มันจะเปิดประตูมันจะเปิดแล้วก็เราก็ตีเลย
นี่
แต่ตอนนี้บอสไม่เกิด
ก็ตามคลิปแรกที่ผมส่งไปครับ
เป็นบอสเลเวลสองพัน แล้วก็พอได้ปุ๊บเราก็จะได้เลย โอเค see you again tomorrow อย่าลืมกดติดตามนะครับ